สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ วันนี้ก็ผัดถั่วใส่แหนมใส่ไข่กินอีกแล้วค่ะ ก่อนไปทำงานทำง่ายๆ แล้วห่อข้าวไปทำงานด้วย ไปกันเลยค่ะ มีแต่แหนม ไข่ พริก แล้วก็ถั่วจ้ะ แล้วกระเทียมด้วยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสก็ใส่รสดี แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ แล้วกระเทียม เทียมใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ผัดไข่ เจียวไข่ไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ ไข่ได้แล้ว เราก็ใส่ไปหมดเลยค่ะ แหนมก็กินดิบได้ ถั่วก็สุกง่าย ผัดรวมกันได้เลยค่ะ ผัดไปผัดมา ผัดไปผัดมาประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็สุกค่ะ มันสุกง่ายอยู่แล้วอันนี้ค่ะ ถั่วก็สุกง่าย แหนมก็กินดิบก็ได้เนาะ กินสุกก็ได้ แล้วก็ผัดไปผัดมาเดี๋ยวแป๊บนึง 10 นาทีก็ว่าไปก็สุกค่ะ ง่ายๆ ค่ะ เวลารีบๆ ทำกินง่ายๆ อร่อยค่ะ เสร็จแล้ว สุกแล้วค่ะ แค่นี้เลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ สีสัน น่าอร่อย น่ารับประทานมากๆ ค่ะ แค่นี้ไม่พอนะคะ จะไปทอดข้าวเกรียบอีกนิดนึงค่ะ ข้าวเกรียบ โอ้โห สีสันน่ากิน หวานๆ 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 ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ มีอีกนิดนึง นู่น ข้าวเกรียบเลยค่ะ ทอดข้าวเกรียบนิดนึงค่ะ ข้าวเกรียบแม่ส่งมาให้ ก็เลยทอดกินสักนิดนึง สักนิดนึง ข้าวเกรียบหอมๆ กินกับข้าว น้ำมันร้อนๆ ข้าวเกรียบกรอบๆ อร่อย อร่อย กินเล่นๆ ก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ฟังเสียงกรอบค่ะ กรอบมาก